How do you choose the ones you save?
ถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะไม่ยอมรับ มีทั้งคนชอบและไม่ชอบ หรือแม้แต่คนดูที่อยู่ฝั่งรู้สึกเฉยๆทำมาให้ก็ดู แต่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับสำหรับแฟรนไชส์นี้เลยก็คือ ยิ่งทำมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำเงินมากขึ้นเท่านั้นครับ เห็นได้ชัดหลังจาก Fast and Furious 7 แหละครับ ว่าเป็นหนึ่งในภาคที่ทำรายได้สูงขนาดไหน แต่ถึงยังไงมันก็ยังมีช่วงขาลงของมันครับ พอเดินหน้าเข้าสู่ภาค 8 แล้วเท่านั้นแหละ ความสนุกหรือความตื่นเต้นของเรา มันกลับลดลงไปเรื่อยๆเลยครับ
Did you ever think you'd betray your family the way you did today?
จนดำเนินมาถึงภาคที่ 9 ที่ผมรู้สึกดีแล้วล่ะครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจไปดูในโรงเพราะรู้สึกว่าไม่สนุกกับ F9 เลยครับ หลังจากที่ดูจบ แต่ตอนที่เห็นตัวอย่าง F9 ครั้งแรก ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากดูอะไรมากขนาดนั้น ก่อนที่เราจะดูเราคิดแบบไหน ตัวหนังในภาค F9 ก็เป็นแบบนั้นเลยครับ มันดูจืดชืด ซึมซึมเวอร์วังมากจนเกินไปจนทำให้ตัวหนังเนี่ยมันออกมาไม่สนุกเลยครับ ผมให้ F9 เนี่ยห่วยที่สุดในบรรดาแฟรนไชส์นี้แล้วนะ จนการมาถึงของภาคใหม่ที่ใช้ชื่อว่า Fast X หรือเร็วแรงทะลุนรก10ตัวหนังก็เลือกที่จะย้อนกลับไปสู่รากเหง้าอันสูงสุดที่ตัวเองเคยผ่านมา นั่นก็คือเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในริโอเดจาเนโรหรือ Fast Five นั่นเองครับ ผู้ของโดมินิกนั้นเนี่ยไม่รู้เลยว่าความผิดพลาดที่เขาก่อไว้ในอดีตนั้น กับครอบครัวหนึ่ง มันจะย้อนกลับมาทำลายครอบครัวของเขาเองในตอนนี้ หลังจากดูจบแล้วผมจะมีความรู้สึกยังไง ลองฟังความรู้สึกของผมหลังจากดู Fast X จบได้เลยครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมกันต้องขอบคุณสปอนเซอร์รายแรกของเราก่อนเลยครับ กับรังนกดร.เอ๋ยรังนกแท้ตุ๋นสดไม่ใส่สารกันบูด คัดสรรรังแบบพิเศษตามธรรมชาติ เนื้อแน่นแบบจุกๆ คัดเกรดไม่ใช้เศษรังนก สดสะอาดปลอดภัย ไว้ใจได้ทุกขั้นตอน หากใครสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ความรู้สึกของผมตอนแรกจะได้เห็นตัวอย่างของ Fast X ก่อนเลยครับ มีความรู้สึกว่ามันน่าดูมากกว่าภาค 9 ที่ผ่านมาซะอีก ทั้งเรื่องของฉากแอคชั่นที่ไม่ได้สนใจเรื่องกฎของฟิสิกส์ที่ Fast เป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะครับ อีกหนึ่งความน่าสนใจอีกอย่างเลยก็คือ ด้านของนักแสดงสมทบ ที่บอกเลยว่าภาคนี้นะเนี่ยมากันเยอะมากเลยครับทำเอาผมเห็นโปสเตอร์นี้ตอนแรกก็แอบกังวลเหมือนกันว่าบทบาทของแต่ละคนนั้นจะมากน้อยแค่ไหน อีกคนที่น่าสนใจแบบสุดๆของภาคนี้เลยก็คือ ตัวร้ายอย่างดันเต้เรเยสที่รับบทโดยเจสันโมโมอาหรือที่เราคุ้นเคยในบทบาทเขาอย่างอควาแมนมาในหนังเรื่องนี้ พี่แกรับบทเป็นตัวร้าย ซึ่งก็คือลูกชายของดันเต้เรเยสที่จะมาปิดบัญชีแค้นของครอบครัวโดมินิกที่เคยทำไว้ในเหตุการณ์ริโอเดจาเนโรนั่นเอง บอกเลยว่าการมาของตัวร้ายดันเต้เลเยสในภาคนี้นั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้หนังน่าดูขึ้นเยอะด้วยครับด้วยลุคและคาแรคเตอร์ที่บ้าๆบอๆที่เราเห็นในตัวอย่าง มันทำให้เราตัดสินที่จะไปดูภาคนี้แบบง่ายๆเลยครับ ซึ่งพอไปดูจริงๆตัวละครนี้ก็แสดงให้เราได้เห็นเลยว่าเขานั้นไม่ได้มาแบบเล่นๆและจากไปอย่างแน่นอนครับ เพราะทุกการกระทำที่เขาได้ทำนั้นเขาเอาจริงมากแค่ไหนเป็นตัวละครที่ไม่ได้เก่งกาจถึงขนาดต่อยตีกับหัวหน้าครอบครัวอย่างทอเรโต้ได้ แต่เป็นตัวละครที่มีลูกเล่นของตัวเองอยู่เสมอ มีความน่ากลัวอยู่ในตัวถ้าเปรียบว่านี่เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ซึ่งอะไรจะเปรียบได้นะครับตัวร้ายอย่างดันเต้เลเยสก็เปรียบเสมือนโจ๊กเกอร์ของแบทแมนเลยนะครับ อะไรที่โคตรบ้าเขาก็ทำ อะไรที่เราคาดไม่ถึงหรือว่าไม่คิดที่จะทำเขาก็ทำให้เราได้เห็นทั้งหมดคุณลองนึกถึงสภาพตัวละครที่โคตรแค้นจับใจอย่างมุนดงอึนดูครับ ในส่วนของตัวละครนั้นเนี่ยสะสมความแค้นของตัวเองมาตลอดและค่อยๆเก็บความแค้นไปทีละคนทีละคนแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปตัวละครอย่างดันเต้เลเยสก็เป็นประเภทเดียวกันเลยครับ เพียงแต่ความแค้นที่เขาเรียกว่าน้ำจิ้มออเดิร์ฟนั้นเนี่ยมันเพิ่มทวีคูณความเดือด 5-10 เท่าเลยไม่ควรเรียกว่าออเดิร์ฟด้วยซ้ำเขาเรียกว่ากะเอาตายกันให้หมดตัวร้ายในภาคนี้นั้นเนี่ยเล่นงานครอบครัวของโดมินิกหนักมากเลยครับปกติแล้วตัวละครอย่างโดมินิกนั้นเนี่ยจะหาทางออกให้กับตัวเองได้เสมอโดยเป็นการกลับมาแบบชนะแบบพลิกแพลงได้ทุกครั้ง แต่ไม่ใช่กับภาคนี้ครับ อะไรที่เขาคิดว่าแก้ไขได้แน่นอน ก็จะโดนดันเต้แซงหน้าขึ้นไปได้ทุกครั้งอยู่เสมอทำให้ช่วงระหว่างที่เราดูเนี่ยมันสนุกกว่าภาคที่ผ่านมาเยอะมากเลยครับถึงแม้ว่ามันจะมีฉากแอคชั่นเดิมๆที่ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่มากนะแต่ก็ทำให้สนุกกับตัวหนังได้ไม่มีเบื่อเลย เหยียบคันเร่งความเดือดกันตั้งแต่ต้นยันจบ และสิ่งที่ตัวร้ายของภาคนี้ทำได้ดีเลยก็คือ การเล่นงานฝ่ายครอบครัวของดอมแบบหนักมากหนักแบบจริงๆเลยนะทำเอาตอนท้ายของหนังเนี่ยมันดูสิ้นหวังไปเลยครับและการเสียสละของตัวละครหนึ่งในเรื่องมันก็เกินความคาดคิดของผมเหมือนกันทำให้เราได้รู้เลยว่านี่แหละคือตัวร้ายในหนัง Fast ที่ควรจะมีเลยครับ ในส่วนของนักแสดงคนอื่นๆที่เพิ่มเข้ามาก็มีเพียงแค่บทเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับอย่างนักแสดงอย่างบีลาสันที่เรารู้จักกันดีในบทบาทของกัปตันมาเวลในเรื่องนี้เธอเป็นลูกสาวของโนบอดี้ครับมารับบทเพียงเล็กๆน้อยๆให้มีสีสันในเรื่องเพียงเท่านั้น ผมไม่ขอพูดอะไรมากเพราะบทบาทที่เธอได้รับนั้นเนี่ยมันเบาบางมากเหลือเกินครับพอๆกับนักแสดงในเรื่องอีกคนหนึ่งอย่างดานิเอล่าแมชิออถ้าใครจำหน้าสาวโปรตุเกสคนนี้ได้นะเนี่ยเธอเคยรับบทเป็นแรดแคชเชอร์ใน The Suicide Squad นั่นเองครับ ในส่วนนี้เนี่ยบทบาทจางยิ่งกว่าบีลาสันซะอีกเป็นเพียงแค่สีสันแค่เล็กๆน้อยๆของเรื่องไปเท่านั้นอีกคนนึงที่มีบทบาทมากขึ้นมาหน่อยก็คืออลันลิสันที่รับบทบาทเป็นเจ้าหน้าที่ของมิสเตอร์โนบอดี้นั่นเองครับเพราะว่าเป็นการหายตัวไปของมิสเตอร์โนบอดี้ที่ในหนังนั้นก็ไม่ได้เล่าเลยว่าโนบอดี้นั้นหายไปไหน นั่นเลยทำให้ตัวละครตัวนี้ขึ้นมามีบทบาทควบคุมองค์กรของโนบอดี้แทน และมีบทบาทใกล้เคียงกับพวกของโดมินิกมากพอด้วยซ้ำทำเอานักแสดงอย่างสกอตต์ อีสต์วูดบทจางยิ่งกว่าคนที่ผมพูดมาซะอีก อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดเลยไม่ได้เลยก็คือจอห์นซีนาในบทบาทของเจคอบน้องชายของดอม ที่มาคราวนี้ปอกเปลือกตัวเองเป็นตัวละครที่โคตรมีสีสันในภาคนี้เลยครับ สลัดลุคดุๆโหดๆในภาคเก่าทิ้งไปเลย เปลี่ยนมาเป็นคุณอาอบอุ่นกวนๆในบทบาทที่ควรจะเป็นของจอห์นซีนาเลยครับ อีกทั้งเคมีระหว่างลุงเจคอบและเจ้าบีน้อย ที่เป็นลูกของโดมินิกนั้นเนี่ยมันโคตรเข้ากันอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ ในส่วนของตัวละครอื่นๆหลายคนก็น่าจะรู้จักแล้วนะครับ ผมก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับ อีกอย่างที่หนังเรื่องนี้ทำได้ดีเลยก็คือการจับคู่การแยกทีม ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีของหนังนะครับที่มีเหล่าตัวละครเยอะแบบนี้ มันเลยทำให้เรานั้นเนี่ยไม่ต้องไปโฟกัสตัวละครใดตัวละครหนึ่งมากจนเกินไปนะ พูดมาขนาดนี้เชื่อว่าจะไม่มีจุดที่ไม่ดีนะครับ ผมจะไม่ขอพูดถึงเนื้อเรื่องแล้วกัน เพราะว่าหนัง Fast เนี่ยไม่ได้สนใจอะไรพวกนั้นอยู่แล้ว หลายคนก็น่าจะเข้าใจแล้วล่ะครับ จุดที่ไม่ดีเลยก็คือเหล่าตัวละครที่พูดคุย หรือว่าขับรถกันเฉยๆ CGI background ของตัวละครนั้นเนี่ยมันดันลอยมากขึ้นซะงั้น เหมือนกับว่าทีมงานทุ่มทุนเอาไปลงกับฉากแอคชั่นของเรื่องทั้งหมดยังไงอย่างนั้น โดยเฉพาะฉากแอคชั่นในกรุงโรม ที่บอกเลยว่าระเบิดภูเขาปกระท่อมแบบสุดๆ ถ้าใครได้เห็นเบื้องหลังของการถ่ายฉากกรุงโรม จะรู้ว่าลูกบอลระเบิดนั้น คือทีมงานสร้างขึ้นมาแบบจริงๆ เพื่อทำให้ตัวหนังและฉากแอคชั่นออกมาได้โคตรมันและสมจริงเวลาเข้าฉากถ่ายทำมันจะทำให้ส่วนของฉากแอคชั่นดูสนุกมากกว่าภาคที่ผ่านมาซะอีกครับ ในส่วนทั้งหมดนี้นะก็ต้องยกเครดิตให้กับทีมงาน และผู้กำกับอย่างหลุยส์เลเทเรีย ที่ทำให้ Fast นั้นกลับมากู้ศักดิ์ศรีความสนุกของตัวเองมากขึ้น และสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งของภาคนี้เลยก็คือซาวด์แทร็กหรือว่าเพลงประกอบที่บอกตรงๆเลยว่าเพราะทุกเพลงเลยครับ อยากจะเก็บให้ครบทั้งอัลบั้มเลย และนี่คงเป็นอะไรที่โคตรบันเทิง แล้วก็รู้สึกสิ้นหวังในตอนจบของภาคนี้นะ ภาพที่เราเคยเห็นครอบครัวของพวกเขา นั่งล้อมวงกินข้าวย่างบาร์บีคิวกัน มันไม่มีอีกแล้วครับ มีแต่เพียงความสิ้นหวัง ความกลัวที่จะสูญเสียสิ่งสำคัญตรงหน้า ความรู้สึกกลัวที่เราไม่เคยเห็น ของโดมินิกโทเรโต ดันเต้เรเยส เล่นงานครอบครัวนี้หนักมากครับ เราคนดูคงได้แค่รอต่อไปแหละครับ ว่าภาคต่อไปนั้นจะมาเมื่อไหร่ ก่อนที่จะจากกันไปก็คอมเมนต์พูดคุยและก็แลกเปลี่ยนกันได้ที่ข้างล่างคอมเมนต์เลยนะครับ และโปรดใช้คำกันอย่างสุภาพด้วยนะ หลากหลายความคิด หลากหลายความเห็น หลากหลายความชอบ เราก็สามารถพูดคุยแชร์ความรู้สึกของตัวเองแลกเปลี่ยนกันได้ครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอของพวกเรา The Nerd Club ยินดีต้อนรับสู่คลับของเด็กเนิร์ดสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผม